คุยกันกันด้วย
ครับโอ้คุณพ่อสวัสดีครับคุณพ่อ
เดี๋ยว
คุณพ่อทำอะไรเนี่ย
เอามังมี่
บักมี่
ครับ
โอ้ยบักมี่คือมีตัวเลขแท้
ค่ะ
โอ้สวัสดีคุณพ่อคุณพ่ออะไรนะ คุณพ่อชื่ออะไรนะ
เทียม
พ่อเทียมพ่อเทียม
ค่ะ
พ่อเทียมที่แต่ก่อน
เรา เคยตามพ่ออยู่ใช่ไหมคะ
ครับ พ่อเทียมที่เดินไม่แต่ก่อนเดินไม่ได้นะพ่อเนาะ
ครับครับผมครับ
ที่เดินไม่ได้3
อืม
เดินไม่ได้
ปีใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะแต่ตอนนี้พ่อก็
ครับ
เขาเดินได้แล้ว
วันนี้เดินมาเก็บขนุนให้ลูก
อ่า เดินได้แล้ว
<laughs> เดินได้แล้วหน้าตาแจ่มใสนะคะ
ครับ
ครับผม
แจ่มใสโอ้โห
ค่ะ
เอาคุณพ่อวางก่อนเดี๋ยวหนักเดี๋ยวเหนื่อยนะครับพ่อเก็บขนุนขนุนก็เยอะเนาะ
ค่ะ นี่นะพ่อเห็นขนุนสุก้ร่วง
เอ ยเนาะจ้ะ
ถนน
จ้ะ
อ่ะ เห็นที่ทราบข่าวว่าพ่อเดินได้แล้วก็ทำงานได้ด้วย
ครับ
ค่ะ
เดินยืดตรงได้เลยคุณพ่อในขาดู
ครับ
ในดู
ขา
โอ้
โอ้ดีขึ้นเยอะเลยพ่อ
คุณพ่ออายุปีนี้กี่ปีแล้วคะ
80ครับ
80เต็มแล้วนะคะคุณพ่อปีนี้
ครับ
เป็ด
80ปี
แต่ก่อนคุณพ่อที่บอกแต่ก่อนอะเท่าไหร่นะ889ใช่ไหม
80ครับ80 ปีนี้ปี
ว่าตอนนั้นเจ็ดเจ็ดอะไร 79
ที่ 9
ที่เลขออกเนาะ
ครับ
อ๋อ
อืมจ้ะ
วันนี้ 80 ปี 80
วันนี้ 80ปีแล้วนะจ๊ะ
ครับเนี่ยครับเห็นแล้วคุณพ่อฝันนะ ฝันเห็นหลวงปู่สวงด้วยที่เรามาฝันว่าไง
ฝันเล่าความฝันคุณพ่อวันนั้นให้ฟังหน่อยค่ะ
เออ คุณพ่อฝันว่ายังไงเห็นตื่นมาเลยลูกสาวว่าดีใจมากเลย
ดีใจมากเลย
ตื่ นขึ้นมาว่าเดี๋ยวลืมแล้ว
จ้ะ
พลิกแบบ
เออฝันหลวงปู่สวงเอาอะไรมาให้นะ
ตอนที่ฝันว่าหลวงตา
อืม
ยวดเสดยมาอ่อย
เรา
มึงจะพลิกเอาอยู่โอ้ยบ่
เห็นว่าหลวงปู่สวงเอาอะไรมาให้
มึงจะพลิก
หลวงปู่สวงเอาอะไรมาให้นะ
ไอ้ลูกเอาอยู่ไอ้หมอกันนะพลิก
เฮ็บมาอ้อ
โอ้
เห็บ
ขันหมาก
เออ
อยู่กันมามา
เอาคันหมากมาให้
ขันหมากเอาขันหมากมา
เออ
อัดมา
เดี๋ยวแจ้งเลย
นี่นะเขามาทำอย่างนี้กับผมก็ดู
อืม
จ้ะ
เล็บมือนะอุ้ยเรียวลิ้นนี่
จ้ะ
เล็บมือหลวงพ่อเริ่ม
เล็บมือ
เล็บ
ลืมพ่อเลย
พ่อ
เล็บมือหลวงปู่
เล็บมือหลวงปู่สวงใช่ไหมคะ
ครับเด็ก
อืม
พอก็วางให้แล้วก็ผม ลูกปู่ก็เดินไปอย่างนี้ไปเลยกลับ
ค่ะ
แจ้ง61
อื
โอ
ม
้
61ก็นั่งให้10
ครั้งแรกที่ฝันเห็นหลวงปู่
ตั้งแต่หายป่วยมาใช่ไหมคะที่มาฝันเห็นหลวงเอาอ๋อ
ครับครับ ครับ เด็กชอบเคยลูกเอาเราอยู่เฮ็บหมูอ้อย
อืม อืม เห็บนี่เป็นแบบไหนเห็บเนี่ย
ค่ะ
เฮ็บขันมาก
ตามมา
เป็นขันหมาก
นะ อาการมากขันพลู
ตะกามาคันพลู
เชี่ยนหมากเชี่ยนหมากเชี่ยนหมาก
ครับ
โอ
เชี่ยนหมากภาษาไท้ยเรียก
คือเหมือนของโบราณเลยใช่ไหม
ครับ ก็เฮ็บรูเฮ็บนะเฮ็บรู
แล้วท่านพูดอะไรบ้างฮะตอนนั้น
จ้ะ
ไม่ได้พูดอะไรเลยครับ
มา
แต่เอาให้พ่อใช่ไหมคะ
เอามาให้พ่อนี่ก็
ไม่ได้ถาม
มาวางปุ๊บหรือว่าปุ๊บ
อืม
จ้ะ
เกก็เดินไปเงี้ย
อืม
จ้ะ
ปะเนี่ย
อืม ท่านได้ถามอะไรไหมสักคำมีไหม
ไม่ได้ถามอะไรเลย
ได้ยิ้มได้อะไรไหมหลวงปู่
ผมไม่ได้ตอบเลย
จ้ะ
เนี่ย
หลวงปู่ยิ้มไหม
ไม่ยิ้มครับ
เฉย
เฉย
อื
มาขั้นมาเดินมาอย่างนี้ก็
ม
วางปุ๊บ
วางปุ๊บ
จ้ะ
ผมก็นอนอยู่ แกก็เดินมา
อืม
จ้ะ
ในเมื่อคืนนี่นะหัวหน้า
อืม
เขาบอก20
โอ
นี่เมื่
้
อ๋อแต่ตอนนี้ก็หน้าตาของพ่อก็
อคืน
สดชื่นดีมาก
สดใสเนาะคะสดใส
สาธุหลวงพ่อสาธุอันนี้อะไรเนี่ยองค์ไหนเนี่ยครับ
ค่ะ
นี่นะเรียกโยมเปีย
อันนี้เขาเรียกอะไรคะเบี้ยแก้บอ ใช่ไหมคะหัวหน้า
เออ เออ
อะไรเนี่ยเดี๋ยวปู่
อันจะได้บ่ลูกชายเอามาให้อยู่
เป็นพระ
เปล่าอย่างนั้น
อืม
โอ้สวยมากรูปสาธุสาธุของดีของแท้
อืม ค่ะ เป็นเบี้ยแก้เป็นเบี้ยแก้นะคะ
อืม
นะครับ
ก็อันนี้ก็
คุณพ่อคูณ
ค่ะ
นะครับ
กินเอาตัวรถนำเอาลูกเอา
คุณพ่อคูณ
คุณพ่อเทียม
ติดเตอร์
มา
เออ
คุณพ่อเทียม
แต่ชื่อจริงชื
เออนายคูณ
ชื่อคูณครับ
่อคูณ
จาก
ชื่อเพราะต่อไปก็จะเป็นคำคูณ
คูณตาคูณ อืม ตาคูณนะคะ
นะครับนะคำคูณกับหลวงปู่นะครับครั้งแรกที่ฝันเห็นหลวงปู่สวงบ่อยไหมหรือว่านานๆทีครั้งหนึ่ง
ครับครับ นานๆทีเนี่ย
ก็มีครั้ง
มาเห็นมีเห็นตอนเนี้ยเห็นที่ไปโน่นแล้วมากามันมา
เพิ่งฝัน
มาอาบน้ำไปอาบน้ำมนต์ใช่
นอนฝัน อาบน้ำ
ไป
ไหมอ๋
มัน
อาบน้ำมนต์มาก็มาฝัน
มา
อ
เห็นหลวงปู่
แกกี่เขียนเห็นลงลูกสาวคนสองคนกินเห็นปั๊บเดินมาเลย
จ้ะ
มีเดินไอ้นอนคิ
เออ
นะครับ
ดว่า เห็นลูกสาวสองคนคนนี้กับ
สองคน
นางอัน
ค่ะ
เดินไปเรียง
ค่ะ
ก็จะเดินตัวปุ๊บโอ้หลวงปู่มาแล้วเอาขันมากมาใช่นี่
จ้ะ อื
โอ้
ม
เดินกันหลวงปู่เดินอย่างนี้เลยป่ะ
วัน
ค่ะ
เดินไปไหนหลวงปู่เดินไปไหน
ปู่เดินอย่างนี้
ก็เดินดีเลยไง
คือใครมามากวงวายนี้
จ้ะ
อ๋อ
ตอนที่หลวงปู่มาหานี่ รูปร่างเป็นคนเป็นคนแก่หรือว่าเป็นคนธรรมดา
เป็น คนใจมันรูปที่อยู่บนหัวนั่นแหละ
เหมือน
บนหัวเลยเหมือนรูปเลย
อ๋อเป็นรูปปัจจุบันจ้ะ
มันรูปสบายซอก็คือ
จ้ะ
ให้ซอ
จ้ะ
ภาค